เดี๋ยวมาถ่ายอ่ะ
มาก็ ถามในเมนูของพ่อค้าแม่ค้าแต่งตัวดีเหลือเกินสินค้าจะแพงหรือเปล่าไม่แพงนะครับราคาปกตินะครับ5 บาท 10 บาทไม่รับประทานกันได้นะครับ5 บาท 10 บาทก็มีให้รับประทานกันได้นะครับราคาเปรียบเทียบมาที่กันก่อนนะครับมาดูก่อนมาดูป้ายราคาก่อนเดี๋ยวติดป้ายราคาเท่าไหร่จำหน่ายเท่านั้นนะครับเราไม่โชว์เราโชว์แต่เราไม่ชาร์จนะครับเพราะว่าหลายท่านก็นะครับเคยไปเที่ยวตามงานต่างๆเนาะแล้วบางครั้งว่าเราใช้กันที่นี่นะครับจนถึงวันอาทิตย์ที่5 สิงหาคมนู้นแหละนะครับแล้วก็ต้องกราบขอบคุณด้วยกับคณะของเทียมไทยรัฐนะครับที่ให้ความ